ตื่นมาตั้งแต่เช้าพร้อมเสียงไก่ดอกขันกก จกเอาข้าวเหนียวใส่กระติบย่างลงเฮือนได้ ไล่ต้อนควายออกจากคอกพาไปเลี้ยงนำกลางทุ่ง สองสามโมงผูกไว้ให้เล็มหญ้าตามไร่นาเด้อพี่น้องเด้อ วิถีมาแต่เก่ากี้ครั้งก่อนคราวหลัง อีสานยังมีมนต์คนบ่ไลไปไกลบ้าน เป็นวันวานแต่คราวพู้นเราเคยได้เห็นผ่านเด้อพี่น้อง งัวควายเคยเต็มบ้านแต่มื้อนี้หากบ่เหลือพี่น้องเอ้ย
เพิ่นบ่ว่าดีมีเพิ่นจังว่าพี่น้องลุงป้าจังว่าหลานเด้อพี่น้องเด้อเอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมาแล้วพี่น้องครับผมมาแล้วมาเอาแนวไปไว้มาเอาในไปวานมาเอาแนวขี้ขันไปไว้แต่ตื่นสวยสำหรับผู้ใดที่กำลังถ่านะครับผมกำลังรอค่อยคลิปของหอยโตดอยู่มือนี้เราเอามาแล้วพี่น้องคักขนาดเลยมีแต่รายการเด็ดๆเอาไปพอเจ้าของควายเอาต้นสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
โอ้มือนี้ไม่จากรายการครับเนี่ย
มีหารายการครับผม
มีหารายการโอ้สมการล่อค่อยของ
ครับผม
เอฟ ซี บ่เนาะมื้อนี้เพิ่นถ่าบักโดนว่าซั่นว่าผู้ใดโทรมาหาพ่อเลี้ยงมีแต่ว่าเดี๋ยวที่รอถ่าซื้อน้ำหอยโตดดอกล่อขายถูกว่าซั่นว่า
ครับตัวแรกนี่เป็นแม่ลูกครับ เป็นลูกผู้ครับ
ครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบครับ
ครับผม
ลูกเพื่อนเป็นลูกของเก่าเจริญครับ อายุได้หนึ่งเดือน
ครับ
เอกสารครบใบหลอดครบครับ แม่เป็นลูกแรกนะครับ
ครับ ครับ
ลูกแรกแม่เพื่อนนี่เป็นหลานของล้านหาแสนครับ
ครับ
ราคาเปิดไว้อยู่ที่ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทครับผม
โอ้คักอยู่ดอกพี่น้องสมการรอคอยอีหลี <laughs> สามหมื่นสี่พันห้าร้อย
แม่นครับผม
โอ้ช่องทางการติดต่อนะครับบัดนี้
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกสอง เก้าหนึ่งสอง สองเจ็ดเจ็ดสอง ครับ
ครับ
เบอร์ไลน์กับเบอร์นี้นะครับผม Facebook พี
ครับ
พี Farm โคลิงวัวขอนแก่นสองครับ
ครับผม
ผู้ใดมาเบื้องหน้าข้ออากาศจับ จี พี เอส มาได้ครับ พี พี Farm ขอนแก่นครับผม
ครับผมอ๋อพี่น้องครับผมเบิ้งมาเบิ้งหน้าก่อนพี่น้องมาเบิ้งหน้าก่อนเด้อควายแม่นี่เป็นจังไดพี่น้องเบิ้งแล้วหวีผมมาใหม่ๆ <laughs> ตาหักก็ยังนี่พี่น้องครับผมความสูงสูงร้อยสี่สิบ
สี่สิบครับผม
อู้หนาคือใหญ่แห้งเลยหอยต้น
หนาใหญ่ครับ
โอ้ย
ควายลูกแรกครับ
ครับผมเป็นควายสาวทองแรกลูกแรกลูกแรกเป็นควายลูกแรกลักษณะเขาเป็นเขาอุบาทหน่อยพี่น้องครับผม
แมนครับ แมนครับ
หัวโหนกดีอัตลักษณ์ชัดเจนหนาเง่า
ครับ เชื่อง
ตัวนี้
ครับ
โอ้เชื่องบัดนี้บัดที่นี่เบิ้งเอ๋อบอกพร้าวแล้วกันนะพวกน่ะพี่น้องครับผมไงแข้งขาคอขาไงเอิกบอกเผาไงเป็นควายสามอ่องอัตลักษณ์ชัดเจนเป็นลูกของล้านหาแสน
ครับผม เป็นร้านครับ
เป็นหลาน
แมนครับ
อ๋อเป็นหลานล้านหาแสนโอ้เชิดดีดีพี่น้องควายตัวนี้โอ้ยอยากให้พี่น้องมาเอาไปพัฒนาต่อราคานี่แล้วสามหมื่นสี่พันห้าร้อย
ครับ แมนครับ ราคานี่แบ่งปันเลยครับ
แม ม ครับผม สามหมื่นสี่พันห้าร้อยพี่น้องเบิ้งรูปบัตรนี่เบิ้งหูมาจากไรมาจากหนาแล้วมาเบิ้งข้อครับผมเบิ้งข้อเราไปพี่น้องครับผมข้อหนาควายตัวนี้ให้พี่น้องเบิ้งช่วงข้อเด้อพี่น้องเด้อโอ้เสมอดีขนาดข้อเชิดดีหนาดีข้อใหญ่ไหลกว้างควายตัวนี้ได้สวาบสวงกันเต็มแต่ว่าเราเราเพียงเพิ่งเลี้ยงลูกน้อยเนาะ
แมนครับ ลูกน้อย
ลูกได้จักเดือนก็ครับ
ลูกได้เดือนกว้างๆเลยครับ
ลูกได้เดือนกว่าๆบัดนี้โอ้พี่น้องลำชิงดีขนาดเลย
ครับเป็นลูกสาวไอ้ลูกซ้ายครับ ลูกซ้ายของเก่าเจริญ
เอาเบิ้งถ่ายแม่ก่อนพี่น้องครับผมเบิ้งถ่ายแม่เด้อพี่น้องเด้อเอามาเบิ้งใส่กันกับลูกบัดนี้ลูกเป็นลูกของ
เก่าเจริญครับ
เก้าเจริญเอาเราเรายางไปหาหมูแล้วพี่น้องครับผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เกิดวันที่สิบเก้ากันยาเนี่ยครับ
ครับโอ้เพิ่งได้เดือน
ครับเดือนน้อยๆครับผม
ครับผมเดือนกว่าๆพี่น้องครับผม เบิ้งเบิ้งดอกเขาควายน้อยตัวนี้เดือนกว่าดอกเขาบักใหญ่เลย
แม่นครับ
นี่พี่น้องครับผมหนายาวดีเป็นควายผูน้อยพี่น้องครับผม
ครับ แม่นครับสีเหลืองอุ้ยครับ
เนาะสีงามเลยโอ้งามงามเป็นตาเอาเป็นตาพัฒนาต่อผู้แม่บัดนี้เบิ้งหางแม่เด้อพี่น้องเด้อเบิ้งหางลามขนาดเลยพูดอ่ะโอ้ยพี่น้องหางหางเล่าล่ามลามมันสมราคา
แม่นครับ สมครับ
มันกะว่าหายากอยู่ดอกหอยต้นจะว่าจังสันจังสี่เพราะว่าพอเลี้ยงภูเม็งไปหลายหม่องเขาเจ้าว่าขันควายสูงร้อยสี่สิบเขาเจ้ามีแต่หลักสี่ขึ้นเด้
แม่นครับ แม่นครับ
ครับผมอันนี้เขาเปิดเท่าไหร่ก่อน
สามหมื่นสี่ห้าร้อยครับ
สามหมื่นสี่เขาจะเปิดสี่เขากับมีสี่น้ำกันคือกันอยู่แต่ว่าแห่งเป็นสามหมื่นสี่
แม่นครับ แม่นครับผม
เขาจะเปิดสี่หมื่นกว่าเขาเปิดสามหมื่นสี่โอ้ยพี่น้องครับผมมันสะอ่อนราคาหอยต้นแล้วขายครับผมไปทางไหนเขาเจ้าก็ว่าโอ้ยพอเลี้ยงควายมันหายากคักว่าสันว่าแต่ว่ามื้อนี้สมการการล่อควายอยู่ดอกพี่น้องครับผมผู้ใดกำลังถ่าหอยต้นเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับ
ควายแม่นี่สูงร้อยสี่สิบเป็นลูกของหลานเบิ่มห้าแสนไอ้ล้านห้าแสน
ครับผม เอ้ยล้านห้าแสนครับ
ครับผมโอ้ยพอเลี้ยงภูเม็งกำลังเสียเอาเบิ่มมาใส่กับล้าน <laughs> เป็นลูกของลูกของหลานล้านห้าแสนเนาะครับผมความสูงสูงร้อยสี่สิบพี่น้องครับผม
แม่นครับ ครับผม
มีลูกเป็นลูกแรก
ครับผม
นะครับผมลูกแรกกับเป็นลูกของเก้าเจริญอีกต่างหากเป็นควายผู้พี่น้องครับผมผู้ลูกนะผู้แม่นี่เป็นควายทองแรกเป็นควายลูกแรกเนาะ
แม่นครับ ครับผม
ลูกแรกนี่สูงร้อยสี่สิบวันนี้ครับ
แม่นครับ
โอ้พี่น้องครับผมขนาดลูกแรกสูงร้อยสี่สิบเด้อพี่น้องเด้อเอาเป็นว่าผู้ใดกำลังอยากได้ควายเอาไปพัฒนาต่อราคานี่เป็นราคาเปิดหนาคอก
แม่นครับ
ความยาวของควายได้ความอ่างได้พี่น้องลูกเก่งนะครับผมข้อหนาหนาเขาสวยพี่น้องเออบุกเผาใหญ่เป็นควายของสามอ่องอ่องผูกโบอีกตั้งหากพี่น้องครับผมหนา
ราคานี่ต่อได้อีกเลยครับ
ได้ก่อนครับ
ต่ออีกได้เลยครับราคา
ต่อต่อรองได้อีก
แม่นครับ
ครับผมโอ้ราคาแล้วว่าอันนี้เปิดบ่บ่ได้กินเขาบ่ได้กินคำเดียวเนาะ
แม่นครับ
ครับผมราคาเปิดไปให้ต่อรองนั่นล่ะพี่น้องครับผมเอาเป็นว่าผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลอยากมาเบิ่งตัวจริงก็จังจับ จี พี เอส เขามามาเบิ่งอยู่หน้าคอกหน้าฟาร์มก็ได้นะครับผมพี่พี่ฟาร์มเนาะครับเนาะ
แม่นครับ ครับผม
ขอนแก่นบ้านแก่นพะยอมเฮานี่ล่ะพี่น้องครับผมแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ก็ตามที่ให้ไปเป็นเทิงเบอร์มือถือเป็นเทิงเบอร์ไลน์เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ผู้ใดสนใจก็โทรมาอยากเข้ามาชมตัวจริงแต่ว่าคันตัวนี้บอกตรงๆเลยพี่น้องครับผมคันผู้ใดได้ไปก็ถือว่าคักขนาดเลย
แม่นครับ
สมน้ำสมเนื้อกับความสูงความใหญ่แข้งขาหน้าเขาลำคิงได้หมดควายตัวนี้รับประกันตำหนิสากล
ครับ แม่นครับ
ครับผมส่งฟรีจากกิโล
ส่งฟรีมื้อนี้เอาร้อยกิโลครับ
เอามือนี้เอาร้อยกิโลเนาะครับเนาะ
ครับพอมีแต่ของถูก
<laughs> ครับผมมือนี้มือนี้เอาเอาเป็นของราคามาดำให้พี่ให้น้องเขาเราเลยว่าขอส่งฟรีร้อยกิโลเด้อพี่น้องเด้อเอากระฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปเลยครับผม
<laughs> แม่นครับ ครับผม
เอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการที่สองพี่น้องครับผม
ครับผม
อันนี้ก็เป็นของถือคือกันทีนี่
แม่นครับของถูกครับ
เอาอีพี่นี่ว่าเป็นของถือเลยตี
แม่นครับ
สมการล่อข้อเลยแมันบอลเนี่ยโอ้บัดที่นี่รายละเอียดชุดนี้เป็นยังไงครับ
อันนี้เป็นแม่ลูกสาวครับ
ครับ
ลูกนี่เป็นลูกสร้างอุดรนะครับ
ลูกสาวอุดรเอกสารครบ
แม่นครับลูกได้ห้าเดือนแม่กับผสมกับปังสยามได้เดือนหนึงครับผม
ครับผม
ครับแต่ว่าแม่ยังพอได้ประกันท้องนะครับ
ครับ
ครับผม
อ๋อแม่แม่ประท่านประกันท้อง
แม่เพิ่น แม่นครับ
ครับผม
ผสมกับปังสยามได้หนึ่งเดือนครับผม
ครับ ราคาได้บาทในชุดนี้
ชุดนี้เอาจากบาทเดียวแล้วครับเอาถึกๆเลยครับเอาเอา
เอาถึงๆเลยตี
เอาสามหมื่นครับ
เอาสามหมื่นทวน
แม่นครับลดได้อีกนะครับ
แม่ <laughs> พี่น้องโอ้ ของแท้เลยพี่น้องครับผมโอ้ยของแท้ของแท้พี่น้องครับของแท้ครับผมอ่าความสูงของแม่สูงร้อยสามสิบหกรับประกันไว้ร้อยสามสิบห้าเด้อพี่น้องเด้ออยู่ในท้องผสมไว้กับปังสยามได้เดือนหนึ่งแต่ว่าบ่ทันได้ตรวจท้องบ่เนาะครับผมบ่ได้รับประกันท้องแต่ว่าผสมไว้แล้วมีใบมีหลอดบัดที่นี่ผู้ลูกนี่เป็นลูกของสร้างอุดร
แม่นครับ แม่นครับ แม่นครับผม แม่นครับ แม่นครับ แม่นครับ
มีใบมีหลอดตัวนี้
มีใบมีหลอดครบครับ
ครับผมอันนี้ครบพี่น้องครับผมลูกก็เป็นลูกตัวเมีย
แม่นครับ
ได้ห้าเดือน
อันนี้แม่นครับ ลูกนี่สุดยอดครับ ลูกเพิ่นนี่
โอ้เว้าซื่อๆซะควายตัวนี้มันเก่งย้ำลูกเด้อหอยตัวเนาะถือว่าให้ลูกดีให้ลูกเก่งพี่น้องควายตัวนี้ครับผมทรงลูกนี่บ่ต้องสืบเลยพี่น้องครับผมพี่น้องเคยสงสัยบ่ว่าซื้อควายไปบอกตรงๆเลยว่าตอนอยู่น้ำข้าเจ้านี่ปุ้ยงามหลายซื้อไปฮอดเจ้าของบ่เป็นบ่ตอบบุญแทนคุณก็มี
แม่นครับ ครับ ครับ
ครับผมกระสันแล้วพอเลี้ยงผู้เม่งสิเบิ่งเรื่องศาสตร์ขวัญให้เพราะว่าหนึ่งมันมีขวัญอัปมงคลพี่น้องครับอย่าลืมด้วยผู้บางคนซื้อไปว่าอยู่น้ำข้าเจ้างามๆซื้อไปฮอดบ้านได้สามมือตายก็มี
ครับผม แม่นครับ
ครับผมบ่กินยาก็มีนะครับผมป่วยก็มีอันนั้นคือว่ามันมีขวัญที่มีตำหนิมันบ่ถือสโลก
ครับ
บัดที่นี่ควายที่ออกจากห้อยต้นนี่พอเลี้ยงผู้เม่งเบิ่งให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อขวัญที่มีตำหนิจะบ่เจอถ้าเจอพี่น้องซื้อไปมาอมขี่เป้าตาพอเลี้ยงผู้เม่งเลยรับประกันให้เลยนะครับผมควายตัวนี้มีขวัญหาบเงินหาบทองนะครับผมขวัญตกสวงควายน้อยนี่ผู้แม่ก็มีขวัญตกสวงคือกันแล้วก็ขวัญคูบหนาผู้แม่มีขวัญพญานั่งแท่นผู้แม่มีชุดนี้เบ้าซื้อๆซะพี่น้องครับผมเล่าขายแบบให้พี่ให้น้องเขาเอาไปพัฒนาต่อในราคาเท่าไรก่อนห้อยตัว
แม่นครับ แม่นครับ สามหมื่นบาทครับ ต่อรองได้ครับ
สามหมื่นบาทเปิดให้ต่อรองพี่น้องสามหมื่นบาทโอ้ย
ครับ แล้วก็ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรครับผม
ครับผมส่งฟรีร้อยกิโลควายตัวนี้งามย้อนลูกพี่น้องครับผมเก่งถือว่าเป็นควายทรงลูกนะครับผมเอาที่นี่เบิ้งลำคิงของลูกของแม่แล้วบัดที่นี่มาเบิ้งด้านหน้าด้านตาเทั้งแม่เทั้งลูกนี่แหละถือว่าเก่งขนาดเลย
เบิ่งครับ
ลูกก็เก่งผู้หน้าแม่กับว่าธรรมดาหัวโหนกดีเนาะห้อยต้นเนาะ
แม่นครับ ตาแต้มบักใหญ่ครับ
โอ้ย โอ้ยคือจังหมาบักดางเนาะ
แม่นครับ คอสามอ่องหมดเลยครับ
เบ้ยพี่น้องครับผมเบิ้งหน้าเล่าเด้อพี่น้องเด้อหน้าเล่าแม่อัตลักษณ์เล่าแม่พี่น้องแม่กระบี่จับตาแม่เหลียวเบิ้งไกลๆว่าแม่นหมาบักดางโอ้มันชัดแห้งอีหลีเด้
ครับ นี่แหละครับควายทรงลูก
น้องบัดที่นี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งเอิกบักเผาเล่าเบิ้งอ่ะเป็นควายสามอ่องพร้อมพี่น้องโอ้เก่งเล็บกะงามเด้หอยตด
แม่นครับ
นี่ล่ะพี่น้องครับผมตามศาสตร์โบราณว่าควายแบบนี้เป็นควายทรงลูกนาซื้อนาขายนาไปหามาแวแต่ว่าเรื่องราคาพอเลี้ยงผู้เม่งบ่มีส่วนเกี่ยวของให้พี่น้องโทรมาต่อรองกันเอามาคุยกันเอา
แม่นครับ
นะครับผมแต่ว่าเรื่องตำหนิพอเลี้ยงผู้เม่งเบิ่งให้แล้วพี่น้องจกหาแล้วบ่มีเรารับประกันตำหนิให้ทุกอย่างทุกรายการเนาะ
ครับ ครับผม
ครับผมความสูงสูงร้อยสามสิบหกรับประกันไว้ร้อยสามสิบห้า
แม่นครับ
ท้องได้กับปังสยามไว้ได้เดือนหนึ่งแต่ว่าบ่ทันได้ตรวจท้องบ่ได้รับประกันท้องแต่ว่ารับประกันว่าพี่น้องซื้อไปสิได้ลูกสาวไปตัวหนึ่งเป็นลูกตัวเมีย
แม่นครับ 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 ลูกตัวเมีย
ลูกสร้างอุดร
ครับผม
ขันไปฮอดบ้านเป็นตัวผู้จังแสดงว่าบ่แมนเป็นของปลอม
แม่นครับ
<laughs> อ่ะผมก็ฝากพี่น้องไว้ในราคาที่คอยตัวเปิดไว้เด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องเอาไปพัฒนาถือว่าเราแบ่งปันอีหลีมื้อนี้ครับผม
ครับผม
อี พี นี่ก็ถือว่าขอบคุณมากๆเลยราคา สามหมื่น บาทวันนี้ครับ
แม่นครับผม
โอ้ยราคา สามหมื่น บาทบัดที่นี่เราได้ลูกตัวที่ไหนอยู่ในท้อง
ลูกแรกนะครับ
ตัวที่สองในท้อง
ลูกสองในท้องแม่นครับ
โอ้ตัวที่สองในท้องเด้อพี่น้องเด้อควายแม่นี่ถือว่าคักขนาดเลยเอา สำหรับคนทุนหน่อยพ่อเลี้ยงภูเม็งก็อยากให้พี่น้องเข้าไปพัฒนาต่อช่วงนี้กำลังสิออกพรรษาสิเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็สิมีหมองเลี้ยงอยู่ดอกพี่น้องเอาไปใส่เฟี้ยงเนาะใส่ต่อเฟี้ยงใส่หญ้าหลายๆพี่น้องครับผมควายตัวนี้ขันอ้วนขันใหญ่มากน่าซื้อมากเลยครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ละกันครับผมอยากมาเบิ่งตัวจริงก็จังโทรเข้ามาหรือจับ
แม่นครับ แม่นครับ
จี พี เอส เข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ถือว่าตัวนี้คุ้มบรรทัดหลังก็ตรงหน้าก็สวยก็งามราคาก็ถูกเอาฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปครับผมเอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งพี่น้องครับผมอันนี้ก็ที่เด็ดคือกัน
แม่นครับผม
เรื่องราคากับความงาม
ราคากะที่เด็ดความงามก็คือกันครับ
ครับผมบัตรที่นี่รายละเอียดเป็นยังไงครับนี่
ครับอันนี้เป็นแม่ลูกสาวครับแม่กับผสมแล้วนะครับ
ครับ
ลูกสาวนี่เป็นลูกสาวของเบิ้มพันล้านครับตัวนี้
ครับผม
ครับผม
ลูกสาวเบิ่มพันล้าน
แม่นครับแม่เพิ่น
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวสิไล่ให้เบิ้งเพราะว่ามันมีเด็กน้อยว่าสองตัวตัวหนึ่งมันมากวนหนาด่างอยู่นี่ครับผมมีลูกสาวติดมาตัวหนึ่ง
แม่นครับ
นะครับผมเดี๋ยวจังสิให้เบิ้งลูกเด้อพี่น้องเด้อเบิ้งแม่ก่อนผู้แม่สูงหลายปานใดก่อน
แม่สูงร้อยสามสิบเจ็ดครับผม
สูงร้อยสามสิบเจ็ด
ครับประกันมาร้อยสามหก
เป็นควาย เป็นควายสายไหน
แม่เพื่อนนี่เป็นสายพัฒนาบ้านเขาเนี่ยแหละครับ
สายพัฒนาติควายแม่นี่
แม่นครับผม
พัฒนาจังไหนคือส่งส่งลูกแต่
แม่นครับควายทรงลูกครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจังให้เบิ้งลูกเด้อพี่น้องเด้อครับผมบัดที่นี่ความสูงได้พี่น้องครับผม
แม่นครับ
สถานะอยู่ในท้องเด้บัดนี้
แม่เพื่อนผสมได้จะเข้ารอบที่สองแล้วครับ
ครับ
แม่เพื่อนผสมกับล้านหาแสนครับตัวนี้
ผสมล้านหาแสนไว้จะเข้าสองรอบแต่ว่าบ่ทันได้ตรวจท้อง
แม่นครับ แม่นครับเอกสารครบ
มีลูกติดมาตัวหนึ่ง
แม่นครับ
เป็นลูกตัวผู้หรือตัวเมีย
ลูกตัวเมียครับลูกเบิ่มพันล้านครับผม
ลูกเบิ่มพันล้านตัวเมีย
แม่นครับ
ครับผมบัดที่นี่ราคาชุดนี้เปิดไว้
ราคาเปิดไว้อยู่ที่สามหมื่นห้าพันบาทครับผม
ชุดนี้สามหมื่นห้าพันเด้อพี่น้องเด้อ เอาพอเลี้ยงภูเม็งสีไข่เบิ้งแม่ก้อนพี่น้องลูกมันไปหาเลาะอยู่ไปหาเหรียญน้ำมูอยู่เพราะว่าควายอยู่นี่มีประมาณเศร้าสามสิบตัวนี่แหละพี่น้องมันหลายแห้งไหมครับผมเอาลูกมาแล้วพี่น้องแบบลูกเบิ่มพันล้านเอาเบิ้งลูกก้อนก้อนสิลักหนีพี่น้องลูกเบิ่มพันล้านได้จักเดือนครับเนี่ย
ครับผม ลูกได้ห้าเดือนครับ
ลูกขาเดือนป๊าดนี่แหละพี่น้องครับผมควายทรงลูกอะเห็นลูกไปบาทนี่ครับผมคักขนาดเลยลูกเก่งควายแม่นี่ครับผมเอาให้เบิ้งลูกคักๆเด้อพี่น้องเด้อเบิ้งหน้าเบิ้งตาเล่าเบิ้งบรรทัดหลังตรงสีดอกเล่าเขาออกงามท้ายใหญ่ไล่กว้างควายน้อยตัวนี้ได้พี่น้องครับผมโอ้เนื้อหนังดีขนาดขาไหมข้อขามันใหญ่แห้งแต่ควายน้อยโอ้ยนี่แหละพี่น้องครับผมเขาเจ้าว่าควายทรงลูกก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้องครับผมบรรทัดหลังตรงเปี้ยเลย
แม่นครับ แม่นครับ
เนาะ เราไม่ได้อาบน้ำซื้อได้พี่น้องเนี่ยเขาได้ล้างหน้าล้างตาจักน้อยนี่ว่าธรรมดาได้ไหนควายน้อยตัวนี้เบื้องหนาขนาดเลยพุ่นอ่ะโอ้ยหัวกระโหนกลำคิงเล่าช่วงโตแล้วเงาเงาครับผมควายน้อยตัวนี้ได้เงาเด้หอยต้น
แม่นครับ แม่นครับ
เนาะ
เป็นควายที่ทรงลูกครับตัวนี้
ป๊าด ครับลำคิงเล่าแม่พี่น้องเงาเงาควายน้อยตัวนี้ขากับบักใหญ่หนึ่งคอขาใหญ่แม่เป็นควายทรงลูกมากเลยพี่น้องครับผมเอาเป็นว่าผู้ใดได้ชุดนี้ไปบ่ธรรมดาละเอา
แม่นครับ ครับแล้วก็เชื่องทุกตัวครับมื้อนี้
ครับผม ครับ ถือว่าคักเลยเอาลูกเห็นแล้วพี่น้องครับผมบัดที่นี่มาเบิ้งแม่ บัดนี้เอาเบิ้งแม่คักๆบัดนี้เบิ้งลำคิงแม่เราไปเบิ้งด้านหน้าก่อนก่อนสิมาเบิ้งด้านท้ายเด้อพี่น้องเด้อครับผมให้พี่น้องเบิ้งทุกสัตว์ทุกส่วนว่าพี่น้องเงินในกระเป๋าพี่น้องนี่แหละครับผมเพราะว่าพ่อเลี้ยงภูเม็งบ่มีส่วนเกี่ยวข้องให้พี่น้องโทรมาต่อรองเอาเรื่องราคานี่ครับผมเงินกับเงินในพี่น้องล่ะเงินในกระเป๋าพี่น้อง
ครับ
ก่อนที่ซื้อให้ตัดสินใจเบิ้งดีๆพ่อเลี้ยงภูเม็งเบิ้งให้แล้วควายพวกนี้บ่มีตำหนิเรื่องขวัญเรื่องศาสตร์ขวัญเด้อพี่น้องเด้อครับผมอย่างอื่นเราก็รับประกันเรื่องขาทกขาถอนนี่ห้อยต้นเรารับประกัน
แม่นครับ
ครับผมแล้วเราก็ส่งฟรีอยู่ร้อยกิโลเพราะว่าเราว่าชุดนี้เราเราขายถือแข้ง
แม่นครับ ถือแข้งครับ
<laughs> เราส่งไก่กว่านี้มันสิบ่เหลือค่ารถแล้วว่าครับผมอ่ะก้มหน้าลงจักหน่อยหมายถึงเอาควายเด้อครับบ่เอาคน <laughs> เขาลักษณะเขาพี่น้องครับผมครับผมมาเบิ่งลักษณะเขาเป็นเขาอุ้มบาทใหญ่พี่น้องเห็นบ่ควายสายพัฒนาแบบเก่าๆแบบสมัยเก่าเราเก่านี่เป็นควายทรงลูกอีหลีพี่น้องหัวโหนกดีหน้ายาวเป็นตาเชื่องเนาะ
เชื่องเชื่องทุกตัวครับควายมื้อนี้
โอ้ยืนบ่ปากบ่ติ่งพี่น้องครับผมอัตลักษณ์ก็ชัดเจนเล็บก็งาม
แม่นครับ
โอ้ควายถือว่าเก่งเด้พี่น้องควายตัวนี้ครับผมลูกก็เก่งไหมหนาหนาคักเลยจุดพีคที่สุดอยู่ใสพี่น้องครับผมหนึ่งคือเรื่องราคาสองคือท้ายคือหางนี่แหละพอเลี้ยงผู้เม่งสีไห้พี่น้องเข้าเบิ้งหางเด้อหางเราลามลามเดี๋ยวจังหน่อยพี่น้องครับผมเอาให้เบิ้งหน่อยหนึ่งเนี่ยควายสายพัฒนาเบิ้งเบิ้งหางพี่น้องขนหางตั้งแต่อยู่กลางหางหมดละโอ้ยคักขนาดเลยควายตัวนี้น่าซื้อมากเลยแต่ว่าเรื่องราคานี่ถือว่าพอเลี้ยงว่าว่ามันสมน้ำสมเนื้อได้หอยตด
ครับ แม่นครับสมครับ
เพราะว่าหนึ่งคือความสูงสูงร้อยสามสิบหกสามสิบเจ็ด
ครับ
มีลูกติดมาตัวหนึ่งเป็นลูกตัวเมียพร้อมนะครับลูกเบิ่มพันล้านเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
ครับผมได้ขาเดือนอยู่ในท้องได้สองรอบเราพี่น้องให้พี่น้องไปรุ่นเอานะครับผมควายตัวนี้ข้อกะหนานะครับลำคิงก็ดีขากะงามศาสตร์ขวัญพอเลี้ยงผู้เม่งกะเบิ้งไห้เหมือนแล้วบ่มีตำหนิพี่น้องซื้อไปรับรองว่าพี่น้องสิมีกำหลอกกำไรแน่นอนคันพี่น้องไปเปิดราคาใหม่นี่อันบอกตรงๆเลยพี่น้องสิเอาไปเลี้ยงไปพัฒนากะคุ้มเพราะว่าราคาน่าซื้อน่าขายมื้อนี้แล้วเอามาลดแลกแจกแถมให้พี่ให้น้องเฮาเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
โดนๆจังมี อี พี แบบนี้พี่น้องครับผมเราส่งให้พ่อเลี้ยง
หาจนว่าเด้อครับ
ครับเราส่งให้พ่อเลี้ยงผู้เม่งเบิ่งอยู่ว่าชุดนี้เอาเป็นว่าพี่น้องเกษตรกรมีเงินมีทองหน่อยๆสามารถจับต้องได้แล้วว่า
แม่นครับ
เนาะ
จากบ่ได้ส่งบอกไผเลยครับคนโทรมาถามแต่ว่าเอาลงคลิปก่อนให้เบิ่งก่อนจังซี่นะครับ
ครับ ครับผม ครับผมเอากระฝากพี่น้องผู้ใดติดตามหอยต้นอยู่เด้อพี่น้องเด้อห้ามพลาดเลยพ่อพอเลี้ยงผู้เม่งลงชิปตีสี่ตีห้าเด้อพี่น้องคุบเลยเด้อพี่น้องเด้อครับผมโดดใส่เลยเด้อ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวสิบ่ท่านเพิ่นเอาครับผมก็ฝากไว้ชุดนี้ครับผมเดี๋ยวไปมึงชุดต่อไปครับเอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งครับผมเอาหอยต้นขอรายละเอียดควายแม่นี่นะครับผม
ครับผม ครับ แม่นี่เป็นแม่สูงร้อยสี่สิบสามครับแล้วก็ลูกสาวท้องสุกครับ
ครับ
ครับแม่เพิ่นนี่เป็นลูกที่สองนะครับผม
ครับ
ประวัติแม่เพิ่นกับเป็นลูกของปลาปังแปดริ้วครับผม
ครับผม
ราคานี่ห้าหมื่นเก้าพันบาทครับผม
ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน
แม่นครับ
โอ้ยลูกแม่หอยโตสะอ่อนลูกเนาะ
แม่นครับ
สีเหลืองหุยๆเลยพี่น้องลูกงามคักคักพี่น้อง
ครับ
ควายน้อยนี่ตัวนี้เก่งแม่นี่ถือว่าเป็นควายทรงลูกผู้แม่ก็ใหญ่คักเลย
แม่นครับ
สูงร้อยสี่สิบสามเขาไม่ไกลนี่ควายสูงร้อยสี่สิบสามบ่เป็นธรรมดาเด้พี่น้อง
ครับผม
ครับผมใหญ่คักบัดที่นี่เราหัวต่อออกลูกเราก็เลยเป็นเป็นหูบจอยๆอยู่
ใหญ่ครับ แม่นครับ แม่นครับแต่ว่าเนื้อหนังมันน้ำลูกเบิดครับ
ครับผม ครับผมเราส่งให้ลูกหมดแล้วเนาะ
แม่นครับเอกสารครบนะครับผม
ครับบัดที่นี่แม่ของควายตัวเนี่ยครับผมเราเกิดจากควายดอนติ
แม่นครับแม่เพิ่นเป็นควายดอนครับ
อ๋อถึงว่าเราสีเรางามไหมพี่น้องสีออกแบบชนิดที่ออก
ครับ
เนาะ
ยายเพิ่นนี่เป็นสายเพชรอุดรครับ
โอ้ ครับผมสีดอกเหล้าเลย
แม่นครับ
นะครับได้เป็นสายเพชรอุดร
แม่นครับ
โอ้ยพี่น้องครับผมสืบคักก็คัก <laughs> เห็นหอดย่ายหอดตาแล้วผลเด้อพี่น้องเด้อครับผมเนี่ย
แม่นครับ ควายนี่ประวัติชัดเจนครับมาจากบ้านหินลาดครับ
ครับผม ครับผมออกจากบ้านใดแล้วหูจักพร้อมพี่น้องครับประวัติชัดเจนว่าง่ายๆคือหมายถึงว่าให้พี่น้องสบายใจนั่นละว่าง่ายๆนั่นนะครับผมลูกครับผมลูกเป็นลูกตัวที่สองลูกเจ้าท้องสุกผู้แม่นี่ครับผมอ่าเป็นลูกของควายดอนเป็นลูกของ
หินลาดบ้านเฮานี่ล่ะ แม่นครับ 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 ครับ ไอพ่อเพื่อนปลาปลาปังแปดริ้วครับผม
ลูกปังแปดริ้วครับผมผู้แม่เป็นควายดอนผู้พ่อเป็นปังปังแปดริ้วข้อกะใหญ่ลำชิ่งดีเล็บกะงามแม่หอยตด
แมนครับ แมนครับ
อุ้ยได้สัตว์ได้ส่วนหมดเลยครับผมควายตัวนี้เอาจังสี่พี่น้องครับผมอ่าชุดนี้เด้อพี่น้องเด้อเราเราเปิดไว้ในราคาห้าหมื่นเก้าพัน
ห้าหมื่นเก้าพันบาท
ครับผมบัตรที่นี่พ่อเลี้ยงภูเม็งสีขอนำเสนอตั้งแต่หน้าจนฮอดท้ายเลยเอามาเบิ่งด้านหน้าก่อน ครับผมให้เบิ่งด้านหน้าพี่น้องเขาเบิ่งเบียงทาเล่ายืนนี่เชิดงามขนาดเลยหัวออกสีทองเลยพี่น้องครับผม
แมนครับ
ลำคิงก็ดีหน้าเง่าเอิกบักเผาใหญ่เป็นควายสามอ่องพร้อมโอ้ยเอิกบักเผากับย่านค่ะคอยตด
แมนครับ
เราเราสีสูงได้ไปอีกบ่นี่ฮะ
สูงสูงอยู่ได้ครับพ่อเลี้ยง
เนาะ
มันน่าจะลดวังงันมันสิคลอดลูกนี่แหละครับความสูง
ครับเพราะว่าเห็นถ่ายเราสีสูงกว่าหนาอยู่หน่อยหนึ่ง
แมนครับ
แล้วก็เพิ่งลูกตัวที่สองเองนะครับความสูงนี่ไปต่อ
ครับ ว่ามันยอมผมสงกรานต์
บัด เนาะ <laughs> ว่ามันว่าแม่นั่นโอ้ยบอกซื้อซะพี่น้องคันผู้ว่าปากเป็นก็ว่าหัวหอนถ้าผมตายเหมือนต้องออกสีน้ำตายแรงบ่ว่าสิวางสีนะครับผมแล้วออกสีทองเลยพี่น้องครับผมอันนี้คือบ่ได้เฮ็ดบ่ได้สันแต่งเด้อพี่น้องเด้อตามธรรมชาติของเขาเองหน้าเขาก็ใหญ่พี่น้องตาสวยตางามเชิดดีหน้ายาวเอิบเขาใหญ่เอาบัดที่นี่ความงามพี่น้องเห็นแล้วมาไล่เบิ่งลำคิงจนไปฮอดด้านท้ายว่าควายตัวนี้สมสัดสมส่วนบ่พอเลี้ยงภูเม็งเบิ่งแล้วว่าหนึ่งคือความใหญ่กับความยาวนี่เราได้ครับผมแข้งขาเล็บพี่น้องความงามนี่ได้ครับผมเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งเลยนี่ครับผมคือว่าคักขนาดไรควายแม่นี่ครับผมผมความงามเบิ่งทายืนทานี่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวพอเลี้ยงภูเม็งแม่นำเสนอด้านท้ายจักหน่อยให้พี่น้องเบิ่งหางบ่ล่ะโอ้ยพี่น้องจังแม่นคักแม่นแน่ควายตัวนี้แม่พี่น้องครับผมเบิ่งไทยอันนี้เราเราหัวต้องออกลูกเนาะให้ตัวเนาะ
ครับผม แม่นครับหัวต่อลูกครับ
ครับผมลูกได้เดือนเดียวนึงพี่น้องครับผม
ครับลูกเจ้าทองสุก
ลูกเจ้าท่องสุกเอกสารครบเด้อพี่น้องเด้อครับผมควายตัวนี้อยากให้พี่น้องโทรมามาคุยกันเรื่องราคานี่เบิ่งหางพี่น้องครับผมจนมาฮอดพี่ละฮอดปลายหางพี่ละถือว่าเบิ่งลำคิงเล่าพุ่นนะพี่น้องครับผมบ่มีหมองฟิวบ่มีหมองติควายตัวนี้น่าซื้อน่าขายมากเลยครับผมสมสัดสมส่วนลูกสาวเราไปแล้วเนาะ
แม่นครับ
ครับผมลูกเป็นลูกตัวเมียเด้อพี่น้องเด้อลูกน้อยๆนึงได้เดือนนึงก็ฝากพี่น้องไว้ชุดนี้ห้อยตัวเราเปิดไว้ในราคาห้าหมื่นเก้าพันผู้ใดบ่เจ็บใจอยากไม่เห็นตัวจริงคือจังพอเลี้ยงผู้เม่ง
แม่นครับ แม่นครับ ครับเป็นควายที่ส่งลูกครับตอนนี้
ครับผม ก็ให้โทรเขามาคุยกันเลยเนาะ
ครับผม
อันสมัยแตะก้อนนี่ควายตัวนี้คันบ่มีเงินแสนสิได้ของเพิ่นบ่ล่ะห้อยตัว
คือสิบ่ได้ครับ
เนาะครับผมเอาก็ฝากพี่น้องไว้เด้อพี่น้องควายตัวใหญ่ๆงามๆมึงสิผู้ใดสนใจก็ให้โทรมาคุยกัน
<laughs> ครับ
เอาโอเคฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปครับผม
ครับผม
เอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งพี่น้องครับผมอันนี้รายการสุดท้ายเนาะห้อยตัวเนาะ
ครับผม
ครับผมอันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียครับนี่
ตัวเมียครับผม
เอาขอรายละเอียดนะครับ
ครับตัวนี้เป็นลูกสาวของเพชรลำโขงครับผม
ครับ
อายุได้สิบหกเดือน
ครับผม
ครับผมส้นสูงร้อยสามสิบสามครับบวกลบ
ครับ
ประกันไว้ร้อยสามสิบสอง
ครับ
ครับราคานี่เปิดไว้อยู่ที่ สองหมื่นหกพันบาทครับผม
สองหมื่นหกพันเนาะ
ครับต่อรองได้
ครับผม ครับผมราคาไห่ต่อรอง
ครับผม
เอาพี่น้องครับผมควายน้อยตัวนี้อายุได้
สิบหกเดือน
สิบหกเดือนเด้อพี่น้องครับผม
ครับผม
อายุสิบหกเดือนครับความสูงสูงร้อยสามสิบสาม
แมนครับผม
รับประกันไว้ร้อยสามสิบสองนี่แหล้วเนาะ
แมนครับผม
ครับผมถือว่าเสื้อสายดีเพราะว่าเป็นลูกของเพชรลำโขง
ครับผม
นะครับผมเอาพี่น้องครับผมพอดีมา อันนั้นพอเลี้ยงผมเองสิให้เบื้องหน้าก่อนนะเนาะจังสีมาเบื้องไทยมันจังสีแมนพี่น้องครับผมให้เบื้องหน้าตาก่อนว่าหน้างามบ่อันนี้เป็นควายน้อยเด้อพี่น้องเด้อเขากลางเขาตากดีนะครับผมอายุก็เพิ่งได้สิบหกเดือนเอาเบื้องด้านหน้าเบื้องกันหน้าครับผมว่าสมน้ำสมเนื้อกับราคาบ่ถือว่าคักเด้อพี่น้องมื้อนี้ถือว่าเป็น
ครับผม ครับผม ครับ
อี พี พิเศษเด้อครับขันผู้ปากเป็นว่าชุดโปรโมชั่นพี่น้องครับผมชุดลดแลกแจกแถมเบื้องควายตัวนี้เบื้องดอกเขากะใหญ่หน้ากะงามพี่น้องครับผมหน้ากะยาวดี
ครับผม ครับผม เกิดจากแม่ร้อยสี่สิบสามครับ
เกิดจากแม่สูงร้อยสี่สิบสาม
แมนครับ
หน้าสวยมากเลยพี่น้องพวกอ่ะโอ้ยตางาม
เพิ่ง
ดอกเขาใหญ่ไหม
ครับเพิ่งสนเขาใหม่ครับต่อหูครับ
อ๋อเพิ่งสนสนตอนไหนสนตะไคร้
สนเมื่อกี้เลยครับ
สนเมื่อกี้ <laughs> พี่น้องครับผมเฉพาะเราว่าขนาดโอ้ขนาดเป็นเสือกมันนี่ก็คือว่าคักโดนนี่
แมนครับ
สนแล้วก็เอามานี่แหม่พี่น้องสนตะไคร้แล้วก็จุงมาไทยนี่แหม่โอ้ยเนาะเฉพาะเรามีอันดังซึมๆเนาะนึกว่าเราปากแตกนึกว่าเราตีกันมาเพิ่งสนตะไคร้เด้อพี่น้องเด้อ
แมนครับ ครับ
ครับผมควายตัวนี้ดอกเขาใหญ่ตาสวยตางามเอิกบักพร้าวใหญ่เป็นควายสามอ่องสีดอกเล่าเขาออกงามเล่าได้เมดเลย
แมนครับ
ราคาเปิดไปสองหมื่นหกพันวันนี้ครับ
แมนครับผม
โอ้ราคาไหมพี่น้องอยากให้พี่น้องมาเอาไป
ขายาวๆใหญ่ๆเลยครับ
ความสูงเนี่ยเราพี่น้องว่าไปแล้วไปก้อนก้อนอายุแล้วไหมถือว่าเก่งถ้าครับผมเนื้อหนังดีขนก็เป็นขนน้ำนม
แมนครับ
ขนน้ำนมพี่น้องขนน้ำนมเล็บก็งาม
แมนครับ
โอ้เราเพิ่งสนตะไคร้
ครับ
ตอนแรกเราคิดว่าย่านมันบ่เชื่อง
<laughs>
เบิ่งเราหอบเสือกมาพี่น้องนึกว่าเราสิไปแลนบาวเทื่อแรกกัน <laughs> ครับผมเชื่องไหมครับขนาดสนตะไคร้เมื่อกี้เอามาปุ๊บนี่เชื่องมากเลยควายน้อยตัวนี้เบิ่งบรรทัดหลังตรงเปี้ยเลยพี่น้องกับข้อโอ้ข้อแข้งขาเล็บได้เมดเลยเล็บก็งามอันนี้บอกง่ายๆเป็นควายน้อยกับแบบนี้แหละพี่น้อง
ครับ ตอนนี้เชื่องครับ แมนครับ
ครับให้สังเกตเบิ่งความสูงเอารถความสูงสูงร้อยสามสิบสามนี่สีดอกเหล้านี่ครับหน้าเขากลางเขาตากดีเล็บกระล่าตางามอันนี้มันได้เมดนี่ถือว่าบ่ธรรมดาถือว่าสมสัดสมส่วนกับราคาเปิดไว้สองหมื่นหกพันเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ ครับแมนครับ
ครับผมเหลือด้านท้ายน้อยนึงพี่น้องครับผมเดี๋ยวพอลิมผู้มิ่งเสียงให้พี่น้องเบิ้งด้านท้ายเบิ้งเงาหางว่าควายแม่นี่เป็นยังไงควายสาวน้อยตัวนี้ครับผมเงาหางกันใหญ่เด้พี่น้องพูดอ่ะ
ไปลูกถอย
เบิ้งท้ายดูพูดอ่ะ ครับผม
เออ
ท้ายบักใหญ่เฮงโอ้สมสัดสมส่วนมากเลยครับผมก็ฝากพี่น้องไว้
ถ่าย
นะครับผม
แบบเลี้ยวๆเลยนะครับ สนเขาปึ๊บกลับมาถ่ายเลย
ครับ เราสนเมื่อกี้เนี่ยได้พี่น้องครับผมพอเลี้ยงผู้แม่งกับเบิ้งตอนเราสนตะผ้าอยู่สนปุ๊บก็เอามานี่เลยครับผมขนาดเราเป็นเสื้อขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อราคาที่เปิดไว้คือสองหมื่นหกพันวันนี้ครับ
ครับแล้วก็เชื่องพร้อม แมนครับ
ราคาเปิดให้ต่อรองเนาะ
แมนครับ
ลูกสาวเพชรลำโขง
ครับผม
เอกสารครบ
แมนครับผม
โอ้หน้าสวยหน้างามครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดมีเงินหน่อยก็ยังสามารถครอบครองได้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าทุกข์ให้เลี้ยงมากกำพร้าให้เลี้ยงควายพี่น้องครับผมแมนแท้ๆเลยก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดมีทอใดให้คุยกันกับหอยตัวเราเด้อพี่น้องเด้อชุดนี้เราออกมาจัดเป็น อี พี พิเศษ
แมนครับ
สำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ทุนหน่อยเนาะ
แมนครับ
ก็ยังสามารถได้ควายไปเลี้ยงไปพัฒนาต่อ
แมนครับ
ตัวนี้ก็รับประกันตามนี้ทุกรายการเนาะ
แมนครับ รับประกันทุกอย่างครับตามนี้มีใบซื้อขายใบรับประกันครับ
ครับผม ครับ
ราคานี่เขาก็ต่อรองได้ครับ
ครับผม
ส่งฟรีร้อยกิโลครับโปรโมชั่นครับมื้อนี้
ครับ ครับผมเอาหอยต้นมีอย่างที่ฝากครับ เอฟ ซีเฮาครับผม
ครับกาฝากพี่น้องครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ
ครับ
มากตัวใดให้โทรมาสอบถามได้เลยครับมีงบเท่าใดคุยกันได้ครับผม
ครับผม
จัดหาให้ทุกรูปแบบครับ
ครับ
สำหรับมื้อนี้ก็มีแต่ราคาย่อมเยาครับพ่อเลี้ยงครับ
ครับผมครับ
มีแต่ตัวดีๆครับคุ้มค่าสมราคาสมเงินพี่น้องครับผม
ครับ ครับผม
ครับอยากมาเบิ่งหน้าคอกกะมาได้ครับอยู่ที่บ้านแก่นพยอมตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นหรือสิจับ
ครับ
จี พี เอส มากับพี่พี่ฟาร์มขอนแก่นครับผม
ครับผม
Facebook นะครับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้ไว้แล้วครับ
ครับผม
มากตัวใดอยากเบิ่งรูปเพิ่มเติมวิดีโอเพิ่มเติมก็ทักไลน์ทักเฟซมาได้ครับผม
ครับผม ครับผมมื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งขอขอบคุณหอยต้นนะครับผมขอบคุณครับผม
ครับผม
ครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่เด้อพี่น้องเด้อครับผมมื้อนี้ถือว่าเป็นชุด อี พี พิเศษเป็น อี พี โปรโมชั่นเพราะว่าราคาถือว่าถูกมากๆใส่คำว่าถูกเลยพี่น้องต้องขออนุญาตใส่คำว่าถูกเลยพี่น้องมีงบเท่าไรสามารถซื้อได้หมดเลยเราบอกว่าให้คุยกับเรา
ครับผม แม่นครับ
เราสามารถจัดให้ตามพี่น้องต้องการได้เลยครับผมก็ฝากพี่น้องไว้แล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญคือให้กำลังใจกันก็ให้กดติดตามได้เด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม